สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่ในเกม เด็กตามหาเกมอีกแล้วนะครับ อืม เราไปดูกันเลย ไปวันที่เจ็ดที่ค้างไว้ผมรู้วิธีผ่านแล้วแหละ มาดูก่อนนะครับ นี่ มา วิธีผ่านที่ผมไปรู้มานี่ก็ บอกว่า ให้เรานี้ใส่ตรงนี้มันบอกว่าหนึ่งร้อยมีพลังหนึ่งร้อยแล้วพ่อเราพ่อไอเด็กคนนี้มีพลังแค่ห้าเราก็ต้องกดตรงนี้กดตรงนี้นี่นี่นี่ไปให้มากกว่ามันนะครับ แล้วก็เริ่มนี่ต่อยขึ้นเลยนี่ครับ แล้วถ้วยก็จะตกลงมามาเก็บไป ก็มาเล่นเกมอย่างเพลินใจฮ่าฮ่าฮ่าผ่านไปแล้วด่านเจ็ดโอ้เดี๋ยวความโฆษณามาแล้วครับ มาต่อที่ด่านแปดด่านแปดคุณยายอ้าวแม่ ผมแค่เดินมาหาคุณยายเฉยๆไม่มีอะไร มาต่อที่ด่านแปดนี่ครับ เราต้อง เอ๊ะจำวิธีผ่านไม่ได้ทำไงดีอะลองให้ย่าไปดูอ๋อเกมอยู่ตรงนั้นนะ มันต้องทำอะไรสักอย่าง เนี่ยต้องให้นี้หายไปอะครับ อ๋อเดี๋ยวแล้ว นี่ขุดออกครับ แล้วก็ลากยาไป นี่เกมก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยง่ายๆ มาด่านต่อไปเตาผิงอันนี้ผมรู้ ไปเอานี้มาเกมอยู่บนนี้ เปิดเอาหนังสติ๊กมาทำอย่างนี้ครับ ก็เอาหอยไปวางไว้ที่เตา แล้วมันก็จะได้ไข่มุกออกมา ยิงใส่นี้เราต้องเปิดหน้าต่างตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกระจกจะแตกนะครับ ห้ามเอาเหล้าไปเทใส่อันนี้นะครับ ห้ามเอาเหล้าไปเทใส่เตาผิงนะครับ เก็บไปเก็บเกมมาเลย ก็มาเล่นอย่างม่วนใจ มาด่านต่อไปไดโนเสาร์นี่ครับ เราต้องเก็บไดโนเสาร์มา นี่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 ห้ามอันนี้เป็นแม่แน่นอนครับไอเนี้ยไอเนี้ยแกอยู่บนนั้น เราต้องเอานี้ออก ใส่สายล่อฟ้าเข้าไปพาไดโนให้ไดโนเสาร์พาเราไป ฟ้าก็จะผ่านมาที่สายล่อฟ้านะครับ มาเลย ไปที่ด่านต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวเล่นเกมก่อนนะ เล่นเกมอย่างเพลินใจอีกแล้ว ที่ด่านต่อไปเดี๋ยว stop นะครับ อันนี้นี่มีแม่นะครับ เราต้องอ่าเครื่องดูดฝุ่น เราต้องดูดอันนี้นะครับ ก็จะได้ลูกบอลเก็บมา เราจะต้องหา เฮ้ยไอ้นั่นอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่เราต้องเอาเสื้อออกมาก่อนครับ นี่ถ้าเกิดเราเตะไปเราก็จะ เตะไปไม่ได้นะครับเพราะมีคนกันอยู่ นี่เราต้องเอาเสื้อเบอร์นี้ไปใส่ให้เขา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาทำอะไรนี่ นี่ได้ใบแดงเขาก็หายไปแล้วเขาก็เตะบอลเข้าไปเลยครับ ก็จะได้เกมกับถ้วยนะครับ มาดิ เก็บมา ว้าวได้แล้ว แล้วก็ไปเล่นเกมนะครับแม่นี่หายใจออกไหมเนี่ย <laughs> ด่านต่อไประเบิดเวลา ง่ายมากครับด่านนี้ในนี้มีแม่นะครับนี่ ได้เกมมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เอาไปเล่น มาเลยไปที่ด่านต่อไป พลั่ว แล้วก็ คุณยาย เอาอันนี้มากบดิน อ้าวเจอแม่เฉยเลย อืม นี่ เอาไปเอาไป ติดไปเอาไปกบดิน กดไปก่อน จำได้ว่ามันต้องทำอะไรกับ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ เฮ้ย ต้องมันต้องปิดไฟหรือเปิดไฟอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ลากยายไป เอา นี่ครับมันเป็นด่านไหนเนี่ยเดี๋ยวผมดู สิบเจ็ดเหรอ ผี อ๋อด่านสิบสาม ไม่น่าจะเดี๋ยว stop ให้ครับเปิดมาต่อเล่นโทรศัพท์นะผมไม่ได้เล่นในคอมนะครับ เราต้องหาอะไรนะ มันต้องบอกว่าพลั่วอะไรอ่ะ เอาไปฟาดหัวยายเหรอ มา นี่เหรอ นี่เหรอ งงเลยครับ ปิดไฟ งงครับ งั้น งั้น ไปด่านสิบสี่เลยแล้วกัน <laughs> ข้ามเลย จำวิธีไม่ได้ บาส นี่ผมก็จะมาเฉลยนะครับไม่ใช่มาเล่นให้ดูนะครับมาเฉลย นี่ อันนี้ไม่ในนี้มีแม่อยู่นะครับในเนี้ย เราห้ามให้ไอ้นี่ปลานะครับเราต้องไอ้ เราต้องทำให้นี้ตกลงมา ตกลงมาดิ ลงมานะครับ เสร็จแล้วก็ เอามาวางไว้ในนี้ครับ แล้วก็ให้นักฟุตนักบาสมานี่ แล้วก็จะได้มานี่เห็นไหมครับ ผมเกมไปเล่นอย่างเพลินใจ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปด่านต่อไป เออหมู หมู ผมจำได้แล้ว นี่ ต้อง ชึบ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  เราต้องหาตัวที่มันตัวสั้นกับตัวยาวติดกัน เรียบร้อยครับ หมูก็จะยืน อันนี้ง่ายมากเลยครับ เอาไปเล่นเกมนะครับ แต่หมูนี่หลอนนะครับ คือมันหลอนแท้วะ มาด่านต่อไป ด่านนี้ เจอแล้วครับ นี่แหละเฉลยนะครับ ง่ายมาก ไม่เกี่ยวอะไรกับไฟเลยครับ ฮ่า ไป เฮ้ยด่านนี้ผมยังไม่เล่น เอ้า เนื้อ เนื้อต้องให้เสือกินแอปเปิลด้วย อ่ะ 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 เอา โอ้ย มา มันต้องเกี่ยวอะไรกับ <coughs> ขอไปครับ พัชจิว นี่ครับ มันต้องเกี่ยวอะไรกับตรงนี้แน่ๆ เดี๋ยว ไปเอานี้ เนื้อเนื้อ แอปเปิล ห่วง เอาไปเกี่ยว <coughs> ไม่ถึงอ่ะ นี่เหรอ รู้อย่างนี้ เสือกินแอปเปิลไหม เอา ด้วยกระโดดดีวะ เนื้อก็เสียวไม่ได้ ทำอะไร ให้เสือกินอีกเหรอ เอา ไอ้บ้าเอ๋ย มันต้องเอากล่องมาตั้งแน่ๆเลยครับ เนี่ย ได้ละ ไป เรียบร้อย มาแล้วเก็บมาเร็วๆ วิ่งหนีเสือ เอ้ย สิงโต มา เล่นเกมต่อ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปที่ด่านต่อไป อันนี้ อ้อย อะไรอะ โทรศัพท์เหรอ พ่อ ผมเจอเกมแล้วพ่อ ป้องแหน่ง ทุบใส่หัวพ่อเลย นี่โทรศัพท์ เอาโทรศัพท์มา ให้พ่อเหรอ พ่อเอาเล่นโทรศัพท์ไหม โทรศัพท์ รองเท้าอันเหม็นฉุน ขี่ออกไป แอะ อ๋อ รู้แล้ว เอาโทรศัพท์ เอาพลั่ว เอาไปให้พ่อเล่น เอาไปขุดออก แล้วก็ได้อะไรมาเนี่ยได้กระเป๋า พ่อไปทำงานดิ แล้วก็นี่ครับเขี่ยมันออกมา พ่อไม่ไปทำงานวะ <coughs> มา นะต่อแล้วครับต่ออ่ะ ด่านต่อไป โอ้ยหนอ มาครับมีหายได้เก็บหายมาได้ไหม งู เอาปู ทำไม โดนปูหนีบนี่ก็ร้องลั่นแล้วนะไอ้นี่เอ้า กดอีกทำไมเนี่ย โอ้หนอหนอ มา พ่อครับผมเอาหินฟาดหัวพ่อได้ไหม ยังไงอ่ะ อาหารกระป๋อง อืม นี่มันป๊อปอายนี่นะ อือฮึ เอามาใส่ในนี้ ก็เจอปูเก็บปูมา เอาปูโยนไปลงมาหาแม่เลย ตัดเชือกว่ากินป๊อปอายไหม ไหม ได้มาแล้วเกมของฉัน อาจจะพูดเสียงเบาๆหน่อยนะครับเพราะนี่มันดึกมากแล้วครับ มา เดี๋ยวออกไปดูก่อนครับ อืมวันนี้ก็เล่นถึงยี่สิบก็พอนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถึงด่านสามสิบนะครับ งั้นยังไงต่อคลิปหน้ากดไลค์เยอะๆนะครับ งั้นวันนี้ลาไปก่อน นะครับบ๊ายบาย